โอ้ย สูเพื่อนบางคนเห็นแล้วก็อาจจะเรียกว่ามิกกี้บังก็ได้เนาะ บุกจนับนะอันจัง อีสานใต้ไกลบ้านวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บ นี่เลย แบล็คเบอร์รี่ก็เคยพาเพื่อนๆมาเก็บไปแล้วเนาะรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนั้นแค่เก็บไปทำคลุกพริกเกลือกินเฉยๆแต่ว่ารอบนี้พอดีได้สูตรแบล็คเบอร์รี่กวนมาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บ แบล็คเบอร์รี่ลูกสุกๆจะเอาไปกวนดูว่าอร่อยหรือเปล่า โอ้ย สู น้ำต่ำนะ งั้นจะพาเพื่อนๆไปเก็บเลยเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะมียังแดงๆอยู่บ้างเนาะ วันนี้ก็ใส่เสื้อมาแบบ เบลๆใสๆมิกกี้เมาส์มิกกี้ใจ เพื่อนบางคนเห็นแล้วก็อาจจะเรียกว่ามิกกี้บังก็ได้เนาะ หนามเยอะมากเลยนะ จอยมีอากิบังปลาจะนับเลยจ้ะ จากตรงนั้นไม่ไกลก็มี นี่แบล็คเบอร์รี่ฝั่งนี้จะยังไม่ค่อยสุกเนาะ เขาจะสุกไม่พร้อมกันนะแต่ละต้นอะ แต่ละที่แต่ละจังหวัด เขาก็สุกไม่พร้อมกันนี่อันนี้กำลังเริ่มสุกก็มีแดงๆอยู่เต็มเลย มันย้อนแสงอีกแล้วแหละมองไม่เห็น เดี๋ยวจะมาเก็บตรงนี้กันเนาะ เข้ามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ในป่าก็เจอเนี่ยต้นแอปเปิลด้วยแหละมีต้นแอปเปิลด้วยใกล้ๆลูกเยอะอยู่นะเดี๋ยวลองไปเก็บกินดูก่อนว่า หวานไหมถ้าหวานจะเก็บกลับบ้านสัก 3-4 ลูก นี่เก็บมาแล้วนู่น ต้นเขาอยู่ข้างหลัง ข้างบนสูงๆเห็นไหม เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าหวานหรือเปล่าถ้าหวานจะได้เก็บ ไปสัก 2-3 ลูกเนาะ หวานอยู่นะหวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆแต่ว่า มันไม่ค่อยกรอบอ่ะ เดี๋ยวเก็บกลับบ้านไปสัก 2-3 ลูกแล้วกันเนาะ มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ก็เจอต้นแอปเปิล ไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปเก็บแอปเปิลหรือเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ย เนี่ยนี้เหมือนแครนเบอร์รี่เลยแต่ว่าไม่น่าจะใช่หรอกต้นสูงเกิน เฮ้ยนี่ ไม่ได้มีแค่แอปเปิลนะมีอันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นแอปเปิลเหมือนกันมั้งแอปเปิลเล็ก แล้วก็มีลูกแพรอยู่ใกล้ๆเนี่ยลูกแพร ลูกดกมากเลยดูสิ นี่ ลูกดกมากโอ้โหดก นู่น อันนี้คือผลไม้ป่านะเพื่อนๆเก็บกินได้ตามสบายเลย เอาถุงเอาอะไรมาเก็บได้เลยนะแต่ว่าส่วนมากก็ไม่มีใครเขาเก็บกินกันหรอก คนที่นี่ขี้เกียจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูสิเยอะมากเต็มเลยอะ ฮอลมากเลยแบบ สักกะกรักเลยดูสิ เดี๋ยวจะเก็บลองชิมก่อน บุกจะนับนะอันทา ลูกมันเล็กๆจังเลย หวาน หวานมากเลยอร่อยกว่าแอปเปิ้ลอีก หวานมากเก็บอันนี้ดีกว่าแอปเปิ้ลไม่เอาแล้ว กรอบด้วยอร่อยหวาน รสชาติเหมือนฝรั่งฝรั่งแบบสุก ไม่สุกสิฝรั่งแบบ เหิมๆอ่ะ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้เก็บอันนี้ไม่เก็บแล้วแอปเปิ้ล นี่ก็เก็บมาแล้วเดี๋ยวไปหาเก็บแบล็คเบอร์รี่ต่อเนาะเดี๋ยวไม่มีอะไรกวน ได้มาแล้วเราก็จะทำการล้างเนาะล้างให้สะอาดล้างเอาฝุ่นออก ล้างสัก 2-3 น้ำ ล้างเสร็จแล้วเราก็เอามา ลงหม้อได้เลยเนาะ หม้อที่เตรียมไว้ ปกติตามสูตรของที่เพื่อนให้มาจะเป็นต้องใส่น้ำลงไปนิดนึงด้วยแต่ว่า เรามีอันนี้นะ เรามีน้ำแบล็คเบอร์รี่เราก็จะใส่น้ำแบล็คเบอร์รี่ไปนิดหน่อย เราก็ใช้ทัพพีบี้บี้ให้มันแหลกให้มัน ละเอียด รอให้เขาเดือดก่อนนิดนึงก็ได้ ก็คนๆบี้ๆไปประมาณ30นาทีเนาะ พอครบ30นาทีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปิดไฟก่อน เพื่อเป็นการทุ่นแรงและประหยัดเวลาในการบี้เราก็จะใช้เป็น ที่ปั่นมือที่ปั่นซอสต่างๆ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ นี่เนาะเราก็ปั่นละเอียดพอประมาณ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการกรองให้เหลือแต่น้ำแบบเนียนๆเนาะแต่ถ้าใครชอบแบบกรึบกรึบกัดเข้าไปแล้วกรึบกรึบก็ สามารถใส่ไปทั้ง เมล็ดใส่ไปทั้งหมดได้เลย แต่นี่ไม่ชอบเนาะก็เลยจะ กรองเอาเม็ดออก ตอนแรกเราว่าจะเอาแต่เม็ดเนาะแต่ว่า แบล็คเบอรี่เรามีน้อยอะเพราะว่า มันเริ่มจะหมดแล้วก็เลยถ้าเอาแต่น้ำมันก็จะได้แค่นิดเดียวก็เลย เปลี่ยนใจแล้วจะเอาทั้งเม็ดเลย แล้วก็กวนต่อจนมันเหนียวเนาะจนกว่ามันจะได้ที่ แต่อีกนิดนึงก็คงจะได้แล้ว หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเหนียวให้มันจับตัวเร็วๆก็สามารถใส่ แป้งข้าวโพดลงไปได้นะ อันนี้เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติแบบ รสชาติ ของเขาล้วนๆเลย พอกวนต่อไปก็เนี่ย จะเป็นแบบนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วก็ให้ปิดไฟเลย แล้วก็รอให้ เย็นสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาไป ตากนะ พอเริ่มเย็นแล้วก็ เทลงไปในกระดาษสาที่เราเตรียมไว้ได้เลย กระดาษไขนะ กระดาษที่ใช้ อบขนมปังอบเค้กนั่นแหละ หลังจากนั้นก็เกลี่ยเท่าๆกัน เกลี่ยให้ความบางเท่าๆกันเนาะ จะได้แห้งเร็วๆ แห้ง ทั่วๆ แห้งเท่ากันทั้งหมด หลักการก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับทำมะม่วงกวนนั่นแหละมั้งเพื่อนๆเนาะ แค่เปลี่ยนจากมะม่วงเป็น แบล็คเบอร์รี่แค่นั้นเอง ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่านะ สมมุติว่ามันเท่ากันแล้วก็แล้วกันเนาะ ทีนี้เราก็เอาไปตากแล้วก็รอให้มันแห้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพอแห้งเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาตัดและชิมให้ดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง